Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับ talk show เดชะบุญ EP ที่ 16 ตอน หลวงปู่คำพันธ์วังพญานาค หลวงปู่คำพันธ์โคสพัญโย วัดธาตุมหาชัย ตำบลมหาชัย อำเภอปาปาก จังหวัดนครพนม นับเป็นพระเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่มีวิชาอาคมอันเข้มขลัง มีปฏิปทาอันน่าเคารพเลื่อมใส มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศ อีกทั้งยังเป็นพระนักพัฒนาผู้สร้างความเจริญรุ่งเรืองมาสู่วัดธาตุมหาชัย รวมทั้งคณะสงฆ์ในจังหวัดและใกล้เคียงอีกจำนวนมาก นับเป็นพระเถระที่น่ากราบไหว้อย่างที่สุดครับ เมื่ออายุ 17 ปีได้เข้าบรรพชาเป็นสามเณร ต่อมาได้พบกับพระอาจารย์เสากันตสีโล จึงฝากตัวเป็นศิษย์รับแนวทางการสอนของพระอาจารย์เสามาปฏิบัติตาม หลังจากนั้นท่านได้เดินธุดงค์ไปทางอำเภอภูเรือจังหวัดเลย จนพบกับชีปะขาวครุฑซึ่งเป็นผู้มีวิชาอาคมไสยเวทและวิชาแพทย์แผนโบราณอย่างแตกฉานสำหรับชีปะขาวครุฑท่านนี้ แนวทางการปฏิบัติธรรมจะเหมือนกับพระอาจารย์เสากันตสีโล เป็นผู้ถือศีลปฏิบัติธรรมแบบพระแต่ไม่ได้บวชเป็นพระครองผ้าขาวห่มกายเป็นประจำหลวงปู่คำพันธ์ได้เรียนวิชาอาคมสายนี้มาอย่างครบถ้วน และเมื่ออายุครบบวชท่านจึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดโพชัยอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม ต่อมาโยมมารดาถึงแก่กรรมจึงได้ลาสิกขาออกมาช่วยเลี้ยงดูน้องๆที่ยังเล็กอยู่ ท่านได้อุปสมบทอีกครั้งเมื่ออายุ 30 ปีณวัดโพชัยอำเภอนาแก การเวลาได้ผ่านไปพร้อมกับบารมีอันแก่กล้าของท่านก็มีมากเพิ่มขึ้นด้วย จึงได้นำญาติโยมสร้างวัดธาตุมหาชัย ปาฏิหาริย์พระธาตุมหาชัยแห่งนี้ทำให้ได้รับความเลื่อมใสจากสาธุชน บ่อยครั้งยังมีชาวบ้านเห็นพระธาตุมีแสงสว่างรอบองค์ บางคืนเห็นคล้ายแสงดวงแก้วพุ่งเข้ามาที่พระธาตุและมีแสงสว่างไสวคล้ายกลางวัน ชาวบ้านไหลพวกเขาเคยเห็นปรากฏการณ์มหัศจรรย์พระธาตุมหาชัยลอยอยู่เหนือยอดไม้เป็นสีเหลืองอลามสวยงามมาก ชาวบ้านต่างก็รู้ดีว่าพระธาตุมหาชัยยังสร้างไม่เสร็จตอนนั้น พอชาวบ้านแตกตื่นมาดูพระธาตุกันทั้งหมู่บ้าน พอมีคนออกมาดูกันมากๆ พระธาตุมหาชัยก็ค่อยๆ จางหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องเล่าจากพระศีละเตโชภิกขุลูกศิษย์ของหลวงปู่คำพันธ์ท่านเล่าว่าพระธาตุมหาชัยนี้มีพญานาคที่มีฤทธิ์5ตน ดูแลรักษาประจำ มีเทวดาแวะมากราบพระธาตุและดูแลปกป้องคุ้มครองหลวงปู่คำพันธ์ด้วย ย้อนไปเมื่อคราวที่หลวงปู่คำพันธ์สร้างพระธาตุมหาชัยด้วยศรัทธาที่แรงกล้า ในช่วงที่ท่านขอสร้างแรงอธิษฐานอันบริสุทธิ์สะเทือนให้รับรู้ไปถึง3แดนโลกธาตุจนพญานาคผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาลได้สั่งให้พญานาค5ตนผู้มีฤทธิ์เหนือพญานาคทั่วไป และให้ผลกับผู้ที่เชื่อถือสักการะบูชาธาตุแห่งนี้ พญานาค5ตนที่มารักษาพระธาตุมหาชัยคือชยนาคราชมีลักษณะออกไปทางสีเขียว เป็นผู้มีอำนาจบารมีเหนือผู้ใดยสนาคราชมีลักษณะออกไปทางสีดำเป็นพญานาคที่มีบรรดาศักดิ์สูง โภคะนาคราชมีลักษณะออกไปทางสีเหลือง เป็นพญานาคผู้มีพลานุภาพทางโชคลาภพละนาคราชมีลักษณะเป็นสีม่วง มีพลานุภาพในการปกป้องคุ้มครอง สุขนาคราชมีลักษณะเป็นสีขาวมีพลานุภาพดลบันดาลด้านความสุข หลวงปู่ท่านได้บอกว่าวัดมหาชัยแห่งนี้ในอดีตชาติเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระอริยสงฆ์จนบรรลุธรรมขั้นสูง ขอให้เร่งปฏิบัติภาวนาและพิจารณาไปเรื่อยๆ อย่าได้ท้อ เหล่าทวยเทพเทวดาต่างเสด็จมาฟังเทศกับหลวงปู่บ่อยๆ กล่าวกันว่าตอนกลางวันจาก6โมงเช้าถึง6โมงเย็นหลวงปู่จะให้เป็นเวลาของมนุษย์ ส่วนเวลากลางคืนจะเป็นของพวกกายทิพย์มีทั้งเทวดาพญานาคและชาวลับแลที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นมาขอฟังเทศและขอส่วนบุญ หลวงปู่มักจะเจอกับพวกลับแลบ่อยๆ เพราะพวกเขาอยู่แถววัดป่ามหาชัย มีความเป็นอยู่เหมือนมนุษย์เรานี่แหละ ผิดไปจากพวกเขามีกายทิพย์ทุกอย่างเป็นทิพย์หมด ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนอยู่อาศัยเสื้อผ้าอาภรณ์อาหารการกิน ก็เพียงแต่คิดก็มาแล้ว พูดง่ายๆ พวกเขาเป็นเทวดาอีกพวกหนึ่งที่ไม่ได้เสวยสุขบนสวรรค์แต่มาเสวยสุขบนดินใช้ชีวิตกึ่งเทวดากึ่งมนุษย์จึงพากันสั่งสมบารมีเพื่อชาติหน้าจะได้เกิดในสวรรค์ชั้นสูงขึ้นไปเป็นลำดับ แต่ถ้าบำเพ็ญบารมีน้อยอาจจะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเดรัจฉานก็เป็นไปได้ แล้วแต่เวรแต่กรรมหลวงปู่คำพันธ์ท่านเมตตาเล่าเรื่องเมืองลับแลหรือคนบางบทให้ฟังว่าเมืองลับแลเป็นเมืองเหลี่ยมและซ้อนอยู่กับภพของมนุษย์เรานี้เอง มีความเป็นอยู่ในกายทิพย์การกินอยู่ก็คล้ายกับมนุษย์อาหารและเครื่องใช้ทำขึ้นเองและเนรมิตขึ้นมาด้วยผลบุญเก่าที่เคยทำลักษณะความเป็นอยู่ของชาวลับแลหรือเรียกบางบทจะมีลักษณะคล้ายกับพระเข้ากรรมฐานเหมือนผู้ปฏิบัติธรรมคืออยู่กันแบบกลุ่มเป็นหมู่บ้านและอยู่เป็นเมืองก็มีอายุของคนลับแลจะแตกต่างกันออกไปเช่น20ปีมนุษย์ถึง200ปีหรือ500ปีอย่างเช่น1วันของชาวลับแลจะเท่ากับ50วันของเมืองมนุษย์การอยู่ของพวกเขาจะไม่พยายามมาพัวพันกับพวกมนุษย์โดยเด็ดขาดพวกเขาถือว่ามนุษย์ไม่สะอาดกลิ่นตัวสกปรกเหม็นสาบเหม็นคาวซึ่งส่งผลให้กับชาวลับแลมีมลทินติดไปด้วยการเป็นอยู่ของชาวลับแลคือมีกฎห้ามออกนอกอาณาเขตห้ามปรากฏตัวต่อสาธารณชนห้ามเสพกามเหมือนพวกมนุษย์แต่ต้องรักษาศีลอย่างเคร่งครัดหลวงปู่คำพันธ์ท่านคือพระผู้รักสงบผู้เว้นจากการทำบาปท่านคือผู้พ้นแล้วจากโลกวัฏสงสารท่านได้ดับกิเลสทุกอย่างจนหมดสิ้นผ่านพ้นวิบากกรรมของกิเลสในภพต่างๆมาด้วยความทุกข์ทรมานต้องห้ำหั่นฝ่าฟันมาอย่างหนักหนาสาหัสเหลือเกินวุดวิดจะพ่ายแพ้ต่อกิเลสมารก็หลายครั้งหลายหนไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ท่านก็มีความอดทนมีความมุ่งมั่นมีความเพียรอย่างยิ่งยวดเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาทุกรูปแบบจะกล่าวถึงอาจารย์ภควดีนานมาแล้วหลายปีมากๆเป็นช่วงวันหยุดยาวปีใหม่ท่านได้ไปนครพนมไปกราบไหว้พระทำบุญวัดธาตุมหาชัยปีนั้นอากาศหนาวมากไม่ค่อยมีแดดเลยเวลากลางวันสั้นมากมืดเร็วมากช่วงนั้นอาจารย์ชอบไปนั่งภาวนาอาจารย์ภควดีไม่เคยรู้จักท่านมาก่อนในขณะที่อาจารย์นั่งหลับตาภาวนาอยู่นั้นได้เกิดนิมิตเห็นวังพญานาคไม่มีน้ำเห็นเหมือนคนเดินไปมาแต่งตัวเหมือนหนังจักรวงส่วนวังสวยมากสีทองงามตาส่วนนอกวังมีน้ำล้อมรอบพอรุ่งเช้าอีกวันคนที่อาจารย์ภควดีเห็นในสมาธิ ก็เดินข้างถนนในวัดให้เห็นขณะนั้นในวัดไม่มีใครสักคนวัดเงียบมากเสียงนกร้องก็ไม่มีให้ได้ยินเหมือนมีแค่อาจารย์กับผู้หญิงคนนั้นเท่านั้นอาจารย์ภควดีทราบในญาณทิพย์ทันทีว่าเขาไม่ใช่คนเดินตัวตรงเดินช้าๆนิ่งมากดวงตาไม่กระพริบมองตรงกิริยาอาการเหมือนหุ่นยนต์เขามาขอบคุณที่อาจารย์ภควดีมาทำความสะอาดกวาดศาลามานั่งภาวนาอุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตาให้ดวงวิญญาณที่วัดนี้ผู้หญิงคนนี้มาปรากฏตัวให้เห็นประมาณ1 นาทีพออาจารย์จะกลับไปมองก็หายไปเลยหลังจากวันนั้นก็ไม่เห็นอีกเลยพวกเขาไม่อยากมารบกวนการนั่งภาวนาของอาจารย์อาจารย์ภควดีก็ได้ไปปฏิบัติธรรมประมาณเกือบเดือนหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปอีกแต่ยังประทับใจติดตาติดใจในเหตุการณ์อัศจรรย์ในวันนั้นอีกประมาณ1 ปีผ่านไปเดชะบุญครับด้วยอำนาจจิตของหลวงปู่คำพันธ์ท่านโทรจิตให้กลับไปอีกพอไปถึงวัดกราบท่านท่านบอกว่าจงปล่อยวางจาคะให้รีบปฏิบัติในมรรคมีองค์8ในใจเกิดปิติสุขอย่างยิ่งกราบขอบพระคุณองค์หลวงปู่อย่างยิ่งที่มาปกป้องคุ้มครองอภิบาลคอยให้สติให้กำลังใจหากท่านมีโอกาสต้องไปกราบพระธาตุมหาชัยจังหวัดนครพนมให้ได้นะครับโดยเฉพาะสายพญานาคไม่ควรพลาดอย่างยิ่งครับสุดท้ายของตอนนี้ผมขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยปังปังมีเงินใช้ไม่ขาดมือมีความสุขสมหวังสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับหากต้องการคำปรึกษาตรวจเช็คดวงชะตานัดจองคิวล่วงหน้าติดต่ออาจารย์ได้ทางแอปเขียวแล้วบอกว่ามาจากรายการ Talk show เดชะบุญนะครับอาจารย์จะลดค่าครูให้เป็นพิเศษครับอย่าลืมติดตามชม EP หน้านะครับยังมีประสบการณ์จริงของอาจารย์ภควดีแบบ Exclusive ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนหากท่านชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Rolling down in the deep, when your brain goes numb, you can call that mental freeze. When